พี่ใหญ่มีขวดเล็กนะ
โอเค 60 บาทจ้ะ
แหมไปสอน ที่
ปลา
ทำมะม่วงกวนไหม เคยทำมะม่วงกวนมะม่วงสวนแถว
มะม่วงน่าจะเยอะอะ
เออมะม่วงหลังบ้าน เอามากวนแล้วก็มาทำเองแล้วก็มาตากเออแบบขยันทำว่างไงเอามาตากก่อนของขึ้นดอย
แกจะตาย
แล้วก็กวนตรงเตาถ่านอ่ะนะลุงเรื่อยนะ
ว่าง
เออแล้วแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แกน่าจะไม่ได้ปั่นอ่ะปกติมันต้องปั่นก่อนปะเออหรือว่าไม่รู้อ่ะแต่หนูเห็น
ตำ แกคงตำ
ขยันทำแบบเออว่าง
อะไรอีก
ฟังคุณนะ